โอ้โห บรรยากาศยามเช้าฮะ มุมกาแฟของน้าเล็ก ดอกไม้สวยๆกับลมพัดเอื่อยๆโอ้โห มันสุดยอดเลย มา ตื่นมาดื่มกาแฟแล้วก็ มาสัมผัสลมหนาว มาชมกับ ธรรมชาติที่แสนจะ สุดยอด ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับเช้าๆก็ ตื่นมาเติมพลังกันนิดหนึ่งนะ เห็นไหมฮะ พลังที่ได้จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสายลมหนาวที่พัดมานะ หรือว่าธรรมชาติที่สวยๆงามๆโดยเฉพาะดอกไม้ที่อยู่ในสวนเนี่ย มันทำให้ จิตใจของเราเนี่ย มัน กระปรี้กระเปร่านะ กระชุ่มกระชวยนะ เนี่ย คือธรรมชาติอะ ที่อยู่รอบๆตัวเราอะ เป็นถือว่าเป็นพลังอย่างดีที่ทำให้ พวกเราอะ สามารถที่จะก้าวไปอย่าง มีความสุขนะมีความ เพลิดเพลิน อ่ะครับก่อนทำงานเราก็มามาผ่อนคลายมา ชาร์จแบตมาเพิ่มพลังกันก่อนนะก่อนที่จะไปลุยงาน ทำจิตใจของเราให้ผ่อนคลายนะ ทำจิตใจให้ ไร้กังวลนะ เราพร้อมแล้วที่จะไปเผชิญนะ อย่าไปทำงานด้วยจิตใจที่หดหู่ ใจที่ ฝืนนะ ถ้าเราไปฝืนเราก็ทำงานไม่มีความสุข คนที่รับผลงานจากเราเขาก็ ไม่มีความสุขได้รับผลงานจากเราไม่เต็มที่ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะ เพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาเราสลัดเอาสิ่งที่มันเป็น พลังด้านลบ ออกไปซะ มาเติมพลังบวก เห็นไหมเห็นดอกไม้เราก็จิตใจแช่มชื่นนะ สบายตาสบายใจนะ ทำให้จิตใจเรา โล่งโปร่งนะ สายลมที่ พัดมาปะทะผิวกายของเรา นะก็ทำให้ ได้รับ ว่าการกระตุ้นนะ ให้ร่างกายเราพร้อมที่จะเผชิญพร้อมที่จะสู้ เราจะไปทำงานก็ต้องไปทั้งกายทั้งใจฮะ ไม่ใช่จะเอาตัวไปอย่างเดียว จิตใจยังหมกมุ่นอยู่เรื่องราวที่ ไม่สบายเรื่องราวที่เป็น ทุกข์เรื่องราวที่เป็นด้านลบ นั้นต้องสลัดออกให้หมด บางคนอาจจะมีวิธีการหลากหลายบางคนอาจจะ นั่งทำสมาธิก่อนที่จะไปทำงาน แต่สำหรับน้าเล็กแล้วก็นี่แหละ การสัมผัสกับธรรมชาติการได้ดูธรรมชาติชมธรรมชาติ แล้วก็ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆกับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน น้าเล็กก็มีความสุข และทำให้น้าเล็กเนี่ยมีพลังนะ พร้อมที่จะลุย งั้นพลังของน้าเล็กก็จะได้จากธรรมชาตินี่แหละ ทำให้เราเป็นคนที่ คิดบวก จิตใจแจ่มใสนะ คิดอะไรก็ง่ายคิดอะไรก็ โปร่งใส ทำให้สมองเราเนี่ยพัฒนาไปเร็ว เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ ทำจิตใจให้เป็นเหมือนกับน้าเล็ก โปร่งโปร่งใสๆโล่งๆลองทำดูฮะ ตื่นเช้ามา รับเอาพลังจากธรรมชาติ ที่อยู่รอบๆตัวเรา อย่าไปรับเอาเสียงที่มัน มากระทบกระเทือนจากภายนอกที่มัน ทำแล้วรู้สึกให้เรา หดหู่ เสียงด่าเสียงละครเสียง อะไรก็ไม่รู้นะที่มันมาแล้วทำให้จิตใจเราหดหู่ ข่าวเศร้า นะข่าวสะเทือน มันทำให้เราเนี่ย หดหู่จริงฮะ เพราะฉะนั้นอยากจะ เพิ่มพลังเนี่ย เช้ามาเนี่ย ธรรมชาติสวยๆ สายลม เย็นๆที่มาปะทะผิวหนังเรา มันสดชื่นฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาสัมผัสธรรมชาติมาเติมพลังจากธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ